ก็กราบสวัสดีสวีดาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้นะจ๊ะเรามาอยู่กันในหน้าเกมซอมบี้นะทุกคนค่ะ ของค่าย พี จี เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ มากันด้วยทุนหลักพันนะคะพี่ๆห้าพันค่ะ มา เท่าไหร่ดีทุกคนค่ะ โอ้โหสามสิบเยอะไปยี่สิบพอนะคะ เริ่มกันเลยจ้า เหมือนเดิมนะคะพี่ๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาลุ้นกันดีกว่า เอ้ยไวมา ตัวคูณเข้ามาเลยจ้า เต็มเต็มหน้ากากเข้าคูณสามค่ะพี่ๆไหลต่อเลย แม่สาวแว่นขาดไปแค่แถวเดียวนะ ได้มาสี่ร้อยสามสิบบาทค่ะ นิดหน่อยว่าไป เรื่อยๆ โอ้ตัวคูณมานิดหน่อยนะคะแต่ไม่มีตัวไหลนะคุณพี่จ๋า มากันต่อเลยนะจ๊ะ อุ้ยวายมาอีกแล้วค่ะ ไหลเก้าที่คูณสามจัดไปคูณห้ามา โอ้ยคูณห้ายังมันได้ต่อนะคุณพี่ สิบสอง ไม่เกินความสามารถ นี่ สุดยอดไปเลยจ้าคูณยี่สิบมาเต็มเต็มคาราเบลนะจ๊ะ หรือว่าเราได้เท่าไหร่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไม่หยุด หนึ่งพัน super mega มาหนึ่งพันไปแล้ว พันสองร้อยหกสิบแปดบาทนั่นเองจ้า เลิศอยู่เด้อคุณน่า หน้าวายมาอีกแล้วค่ะจังหวะนี้เริ่มที่คูณสอง คูณสามต่อเลยไหมได้อยู่นะคะคูณห้ามาต่อเลย ติดติดมาเลย สวยงาม โอเคจังหวะนี้ตกมาต่อนะท่านผู้ชมค่ะแต่ไม่มีตัวไหลเอ้ย มีอยู่คุณพี่ มองไม่เห็นได้ไง คูณสิบ ห้า คูณยี่สิบห้าก็มา โอ้โห จัดไปรอบนี้แบบจุกๆนะคะท่านผู้ชม รอบนี้เข้าแบบ ปัวปัว มาเท่าไหร่ วิ่งไปวัยรุ่นวิ่งไปวัยรุ่น Super mega เข้ามา สามพันห้าร้อยสามสิบห้า นะ ต่อกันเลยจ้ะ เราต้องขยับนะ ขยับเลยดีกว่า ขยับสู้ไปเลยจ้ะ นี่ ขยับแบบก้าวกระโดดนะพี่พี่ เออ สู้มา อุ้ย สาวแว่นมา สาวแว่นมาสองร้อย ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า จังหวะนี้ ยังได้ตัวคูณนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนก็ถึง จัดไปพันสอง อุ้ยหน้านี้น่าจะเข้านะ แต่ scatter ขาดแค่ตัวเดียวเองเมื่อกี้ สิบมา นิดหน่อย โตมา ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะ scatter สามตัวนะ ขายแค่ตัวเดียว โอ้ได้ลุ้นตั้งสามแถวจะไม่เข้าเลยเหรอ แต่สุดท้ายว่าไง โซะ เรียบร้อยเอ้ย เกือบไปแล้วไปแล้ว เกือบไปแล้วนึกว่าจะไม่ได้นะท่านผู้ชมค่ะ ได้เฉยเลย นี่ ลุ้นกันเลยนะคะ ได้หมุนฟรีมาแบบนี้ หวานหวาน ดูมา เรื่อยๆขอเรื่อยๆ เออ เพิ่งได้มาอีกนิดหน่อยเองอะ ยังไงหน้านี้คูณมา จัดไปเจคูณสอง ลุ้น scatter อีกหนึ่งตัว อยากได้ไหลต่ออยู่นะคะ อีกสักหมุนไหม มาไข่ตัวเดียวจริงๆ ได้หมุนเพิ่มแน่นอน โอ้โห ไม่เข้านะท่านผู้ชม โต๊ะ อ่าคูณสิบสามก็มาค่ะคุณพี่จังหวะนี้น่าคิวไหลต่อคูณสามสวยๆ ต่อกันอีกห้ารอบสุดท้าย อุ้ย หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาท โตมาต่อเลยจ้ะจังหวะนี้ตัวคูณเข้ารัวๆนะคะ ยาวๆซอมบงซอมบี้ก็มาเหอะ เออได้มาเพิ่มอีกห้าร้อยยี่สิบแปดบาทจัดไปจุกๆรอบสุดท้าย อาเจเข้าต่อ เก้าต่อเลย เจต่อเลยอ่ะ อุ้ย นึกว่าจะได้ไหลต่อนะตกใจ นะ รอบสุดท้ายของเราแล้วนะคะจบกันไปแล้วกับสิบห้าหมุนฟรีได้มาที่ แปดพัน อ่ะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า